สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC แฟนคลับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาพ้อกับเฮาสองคนอีกคือเก่าพี่น้องพ่อใหญ่คำผานกับอีหลา
ค่ะ
มื้อนี้ สิพาพี่พาน้องมาติดตามเรื่องเล่าว ที่หลายๆคนบอกว่า จบไปละมั้งแต่ว่าบ่พี่น้อง ถือว่า ยังมีเรื่องเล่าให้ได้เว้าถึงกันอีก ยาวๆไปเลย
ค่ะ
นั่นก็คือศิลปินจากทางฝั่งสปปลาวเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
น้องคำหล้าลำละครหรือว่าเป็ดน้อย
ค่ะ
ของหลายๆคน
ค่ะ
ว่าจังซั่นซะถ้าสิเว้าไปแล้ว ศิลปินจากทางฝั่งสปป เข้ามาประกวดร้องเพลงเอ่ย
ค่ะ
เป็นศิลปินมีชื่อเสียงอยู่ทางพุ่นอยู่แล้ว
หรือว่ารับเชิญ
แล้วก็เข้ามาทำมาหากิน
แม่นค่ะ
มาแสดงมามีคิวการคิวงานรับเชิญทางฝั่งไทยนี่ก็หลายคน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า เป็นที่ฮือฮา
ค่ะ
ผมว่ากระแส มาหลายแห่งนี่ก็คือ น้องคำหล้าลำละคร
แม่นค่ะ
ว่ากันว่าตอนมาก
ถือว่า ค่ะ
กะเสื้อไผ่หลายๆคนแล้ว
ค่ะ
ตอนไป กะว่ากันว่าช็อก FC แฟนคลับของน้องไปตามๆกัน
อืม <coughs>
น้องคำหล้าลำละครเนาะพี่น้องเนาะหลายๆคนก็คงสิฮู้แล้ว
ค่ะ
เด็กสาวจากฝั่งซ้าย มาเดินตามฝัน อยากเป็นศิลปินหมอร้องหมอลำ
ค่ะ
มาสมัครกับวงหมอลำดังแล้วก็ได้ไปอยู่กับเพชรลำเพลิน
ค่ะ
FC แฟนคลับติดตามน้องหลาย
อืม
จนถึงกับขนาดว่าได้ตั้งบ้านฮัก
ค่ะ
นั่นก็คือบ้านฮักเป็ดน้อย
อืม
แล้วพี่น้องเรื่องเล่ากำลังสิไปได้ดี
ค่ะ
แต่ว่ามือหนึ่ง เรื่องเล่า กับพลิกตาลปัตรเมื่อน้องตัดสินใจยุติบทบาทกับเพชรลำเพลินแล้วได้เดินทางกลับทางฝั่งสปปลาว
ค่ะ ค่ะ
ก็มีการออกมาเว้าทั้งสองฝ่ายบ่ว่าสิเป็นทางต้นสังกัดเองก็ดี
ค่ะ
หรือว่าตัวน้องเองก็ดี
ค่ะ
ก็ว่าเว้าถึงเหตุผล
ค่ะ
นั่นละ แล้วบัดที่นี่หลายๆคนบอกว่าเออคือสิจบละมั้ง
ค่ะ
เพราะว่า หลายๆเดือนแล้วก็บ่ใครเห็นข่าวๆของน้องในโลกโซเชียลเพราะปานใดแต่ว่าสำหรับกลุ่มบ้านฮักก็ยังมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอด
ค่ะ
เพราะว่าน้องก็สิได้ออกมาไลฟ์สดแน่
อืม
มาลงคลิปให้ FC แฟนคลับ
ค่ะ
ทางฝั่งไทย ได้ เห็นหน้าเห็นตากันอยู่บ่เศร้าจักเทื่อ
ได้หายคิดถึงสำหรับ FC แฟนคลับของน้องคำหล้าลำละครเนาะซึ่งปัญหาหลักๆเนี่ยแหละพี่น้องก็คือเรื่องของเอกสารนั่นแหละที่ได้น้องได้มีการออกมาเว้า
แมน อืม
หรือว่าทางผู้บริหารของเพชรลำเพลินเพิ่นได้ออกมาเว้านั่นแหละ
อืม
เมื่อวานพี่น้องน้องคำหล้าลำละครเพิ่นได้มีการไลฟ์สดเป็นปกตินั่นแหละพ่อใหญ่ทักทาย
อืม
FC แฟนคลับ มีการร้องเพลงมีการ พูดคุยกับ FC แฟนคลับนั่นแหละผู้ใดคิดฮอดเป็น FC แฟนคลับก็เข้าไปทักทายในไลฟ์สดของน้องคำหล้าเนาะ
อืม
ซึ่งบางช่วงบางตอนพ่อใหญ่
อืม
เฮาได้ฟังแล้วเฮาก็คือจังว่าโอ้เป็นไปได้อยู่บ่จังซี่นะ
อืม
เกิดอีหยังขึ้นแล้วเป็นวงหมอลำวงใดเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อน้องคำหล้าลำละครเพิ่นได้มีการเว้าว่ามีวงหมอลำวงใหญ่วงดังทางฝั่งไทยนี่ล่ะพี่น้อง มีการติดต่อไปหาน้องให้มาขึ้นทำการแสดงกับเพิ่นจังซี่แหมพ่อใหญ่
อืม
แต่ว่าส่วนว่าสิเป็นวงใดแน่น้องยังบ่ทันได้มีการเปิดเผยชื่อวงออกมา
สามวงเลยเป็นบ่
สามวงสามวงใหญ่
สามวงหมอลำดังพร้อม
สามวงใหญ่สามวงดังทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอันนี้ก็บ่ทันได้เป็นที่แน่ชัดว่าสิเป็นวงใด
อืม อืม อืม
แต่ว่าน้องก็บ่ทันได้มีการตกลงหรือว่าพูดคุยอีหยังกัน
อืม
ซึ่ง FC แฟนคลับก็หลังจากที่ได้ฟังน้องเว้าจังซี่ FC แฟนคลับของน้องคำหล้าก็ดีใจได้พ่อใหญ่
อืม
เพราะว่าเป็นจังใดล่ะ ติดตามน้องอยู่บ่เซาแต่ว่าด้วยความที่ว่าอยู่ไกลเนาะอยู่ฝั่งสปปจังซี่
อืม
ความใกล้ชิดพ่อใหญ่
อืม
พอตั้งแต่คิดฮอดก็เข้าไปเบิ่งคลิปน้องจังซี่แหมแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นไปได้อีหลี
อืม
น้องคำหล้ามาขึ้นกับวงหมอลำทางฝั่งไทย ความใกล้ชิดเดินทางไปมาหาสู่ก็สิง่ายขึ้นจังซี่นะ
อืมอืม
อันนี้คือในมุมของ FC แฟนคลับที่ให้ความฮักความหอมของน้องคำหล้าลำละคร แต่ว่าในอีกส่วนหนึ่งพี่น้อง
อืม
FC แฟนคลับก่อนหน้านี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นปัญหาหลักปัญหาใหญ่นั่นก็คือปัญหาเรื่องของเอกสารเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
หลายๆคนก็ว่ามันสิเป็นไปได้อยู่บ่จังซี่แหมถ้ามาสิมาเป็นจังใดเพราะว่าก่อนหน้านี้ขึ้นกับวงเพชรลำเพลินก็มีปัญหาเรื่องของเอกสารคือกัน
อืม
แล้วถ้าสมมุติว่ามาอีหลีสามคณะที่น้องเว้าถึงนี่เพิ่นสิจัดการมีวิธีรับมือจังใดกับแก้ไขจังใดสำหรับปัญหานี้
แก้ไขจังใด หรือว่าสิ บริหารงานแบบใด
ค่ะ
สิเอาน้องมา
ค่ะ
ออกเพลงซื่อๆให้อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง
อืม ค่ะ
แสดงขึ้นเวทีเฉพาะช่วงที่วงทำการแสดงอยู่หันจังซี่บ่
อยู่ใกล้บ้านพักจั่งซี้บ่
ในเขตจังหวัดนั่นจังซี่บ่เพราะว่าในข้อกฎหมายเนาะหลายๆคนก็เว้ากันก็ว่าสำหรับคนแรงงานต่างด้าว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซะเนาะมาทำงานที่ประเทศไทย
ค่ะ
ต้องมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
อืม
แล้วต้องมีที่ทำงานเป็นหลักแหล่ง
ค่ะ
ก็คือสมมติว่ามาอยู่จังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ
ก็สิไปออกไปนอกพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดบ่ได้
อืม
ก็สิไปทำงานแล้วหมอลำเพิ่นไปทั่วบัดนี้
ค่ะ อืม
นั่นล่ะ แล้วตรงนี้ก็สิแก้ไขปัญหาตรงนี้จังไดสำหรับ
อืม
3คณะที่ติดต่อน้องไปเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้นอกจากเรื่องนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องยอมรับว่าน้องคำหล้าลำละคร หลังจากตัดสินใจเดินตามฝันที่ฝั่งไทย
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าสิ่งหนึ่งถึงแม้ว่าน้องสิไปบ่อาจสิบ่ถึงฝันที่น้อง
ค่ะ
วาดหวังไว้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น้องได้เนี่ยก็คือหลายแห่ง
ไปบ่สุด ค่ะ จั่งใดพ่อใหญ่
หนึ่งละจากที่คนไทยบ่ฮู้จักน้อง
ค่ะ
คำหล้าลำละคร พ่อน้องมา ปึ๊บน้องมี FC แฟนคลับทางฝั่งไทย
อืม
คอย support หลายคือกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วศิลปินต้องยอมรับว่าโดยเฉพาะศิลปินหมอลองหมอลำทุกมือนี่
ค่ะ
FC แฟนคลับ มีส่วนหลายแห่ง บ่ว่าสิเป็นพวงมาลัยน้ำใจ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าน้องสิอยู่ฟังพูดก็ยัง FC ก็ยังโอนเงินไปให้โอนมาลัยไปให้แมน
มาลัยออนไลน์ ค่ะ
นี่ละบัดที่นี่ แล้วสองก็คือน้องได้มีการออกซิงเกิล
อืม
ให้ FC แฟนคลับได้ฟังได้ชื่นชมกัน
ค่ะ
หลังจากที่มาอยู่บ่โดน
ค่ะ
เพราะว่าศิลปินผู้ใดมีเพลงเป็นของเจ้าของถือว่ามันเป็นเรื่องที่ สุดๆแล้ว
อืม
บางคนเป็นศิลปินหมอลองหมอลำมา
ค่ะ
10 ปี20 ปีกับบ่มีเพลงเป็นของเจ้าของ แต่ว่าน้องคำหล้ามาแค่เวลาระยะสั้นๆน้องก็ได้มีซิงเกิลกับเพชรลำเพลินนั่นก็คือ
ค่ะ
หอบฝันมาข้ามโขง
หอบฝันมาข้ามโขง ค่ะ
แล้วพ่อกลับไปฟังสปปพี่น้อง
เป็นจั่งใดพ่อใหญ่
งานก็หลายกว่าเก่า
โอ้
บ่ว่าสิเป็นงานรับเชิญ
มีงานติดต่อเข้ามาหลาย ค่ะ
งานรับเชิญเอ้ยแล้วก็มีฮอดงานโฆษณา
โฆษณาก็มี
แมนโฆษณา
อืม
ผลิตภัณฑ์อาหารเป็นขนมกรุบกรอบ
ค่ะ
ยี่ห้อดัง
อืม ค่ะ
ยี่ห้อดัง ถ้าว่าไปบ่ว่าสิเป็นฟังลาวฟังไทยหูจักกันเบิด
อืม ค่ะ ค่ะ
เนาะแล้ว ไว้นี่
จั่งใด
น้องก็สิมีซิงเกิลปล่อยออกมาอีกหนึ่งซิงเกิล
ปล่อยซิงเกิลออกมาอีก
แมน
ซิงเกิลอิหยังล่ะพ่อใหญ่
นั่นก็คือซิงเกิลนี่พี่น้องกอดใจให้หลาแน่
กอดใจให้หล้าแหน่
แมน
อืม
ซึ่งกะสิปล่อยมือใดกะมาล่อรุ่น
ค่ะ
เอาสำหรับ
อืม
FC แฟนคลับของน้องเนาะ
ค่ะ
นั่นแหละแล้วก็มาล่อรุ่นอีกว่า น้องสิตัดสินใจ กลับมาไทยบอ
ค่ะ แล้วสิเป็น
หรือว่าสิอยู่ฝั่งลาวเลย
แม่นหรือว่าสิเป็นวงหมอลำวงใดที่มีการติดต่อน้อง
อืม
สิเป็นไปได้บ่จั่งซี้แหม เราก็ต้องมารอติดตาม
อืม
รอจับตาอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
นี่ล่ะสำหรับน้องคำหล้าลำละครก็คือจั่งพ่อใหญ่เพิ่นว่านั่นล่ะ หลังจากที่มาขึ้นกับวงหมอลำเพลินวงใหญ่เพชรลำเพลินแล้ว FC แฟนคลับติดตามน้องหลายพ่อใหญ่
อืม
ถึงขนาดที่ว่าน้องเดินทางกลับฝั่งสปป.แล้ว FC แฟนคลับก็ยังให้ความฮักความหอมน้อง เฮาสิเห็นว่าเวลาที่น้องมีการไลฟ์สดจั่งซี้เนาะ
อืม
FC ฝั่งไทยเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องหลาย
อืม
สำหรับคำหล้าลำละคร พลังฮักจาก FC แฟนคลับ ถือว่าเป็นตัวขับเคลื่อนที่ดีให้กับศิลปินเนาะพี่น้องเนาะ
แมน
ศิลปินสิอยู่ได้สิอยู่บ่ได้ก็ด้วยพลังฮักจาก FC แฟนคลับนี่ล่ะพี่น้อง
อืม
นั่นล่ะเป็นตัวขับเคลื่อนเป็นซอยเป็นตัวที่ว่าเฮ็ดให้ศิลปินเพิ่นมีแฮงสู้ไปในแต่ละมื้อเนาะค่ะ
แมน แล้วยังบ่พอแค่นั้นพี่น้องสำหรับ
ค่ะ
บ้านฮักเป็ดน้อยเนาะพี่น้องเนาะได้มีโปรเจกต์พี่น้องสานฝันน้องคำหล้า
ค่ะ
เป็นเสื้อ บ้านฮักเป็ดน้อย
อืม
รุ่นแรก
ค่ะ
ซึ่ง ในเสื้อนี่ก็สิมีแผ่นทองลงอักขระและกับฝ่ายผูกแขนจากพระอาจารย์วัดดัง
โอ้โฮ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทำบล็อกอยู่ นั่นล่ะก่อนสิเริ่มผลิต สำหรับ FC แฟนคลับของน้องก็ไปติดตามเอาใน บ้านฮักเป็ดน้อยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ที่อยากได้เสื้อนั่นล่ะเอ้า สำหรับมื้อนี้กะ มาเว้าข่าวๆความเคลื่อนไหวของอีกหนึ่งศิลปิน ที่ว่ากันว่ามีกระแส
ค่ะ
เป็นที่ฮือฮามาช่วงหนึ่งละไปย่างขี้ลายก็ได้ นั่นละเอ้าต่อไปนี้พี่น้อง บอกพี่น้องไว้ก่อน ฮักไผกะไปเบิ่งผู้นั้นไปเชียร์ผู้นั้นพี่น้องเฮาบ่ฮักเฮากะบ่ไป
ค่ะ ค่ะ
อันอีหยังล่ะสิว่าจังได
ปล่อยผ่าน
ปล่อยผ่านไปซะบ่ไปอันนี้เพิ่นดอก
ค่ะ
เพราะว่าผู้ฮักน้องก็มี
ค่ะนานาจิตตังเนาะพี่น้องเนาะ
นานาจิตตังเอ้าเฮาก็นำเสนอข่าว
จัง ค่ะ
แบบเป็นกลางที่สุดล่ะไปกับมาเว้า
ค่ะ
ความเคลื่อนไหวของน้องให้พี่น้องได้ฟัง
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของน้องคำหล้าลำละครเนาะสำหรับ FC แฟนคลับของน้องคำหล้าลำละครกะให้กำลังใจกันคือเก่านั่นล่ะพ่อใหญ่นั่นล่ะให้กำลังใจศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบบ่ผิดดอกพ่อใหญ่แม่นบ่เพราะว่าตั้งนานาจิตตังคือพ่อใหญ่เพิ่นว่าล่ะนานาจิตตังฮักไผชอบไผกะเชียร์ผู้นั้นดันผู้นั้นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะจังซั่นล่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ